อยู่ที่ไหนก็ฝากผ่อนได้ ด้วยแอปพลิเคชันการเงินสุดล้ำ I-Smart Touch รองรับทั้งระบบ Android และ iOS ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน สแกน คิว อาร์ Code ที่นี่ได้เลย วิธีการเข้าใช้งาน เมื่อติดตั้งแอปพลิเคชัน I-Smart Touch ลงบนสมาร์ทโฟนเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มลงทะเบียนออนไลน์ เพื่อทำการสมัครใช้งานแอปพลิเคชันกรอกข้อมูลการลงทะเบียน หมายเลขหุ้น สิบ หลัก หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก เบอร์โทรศัพท์ สิบ หลัก จากนั้นกดปุ่มลงทะเบียนเพื่อดำเนินการต่อไป อ่านเงื่อนไขที่ทางสหกรณ์ได้ชี้แจงการใช้งานแอปพลิเคชัน หากเข้าใจและยินยอม กดปุ่มยอมรับตั้งรหัสผ่านอย่างน้อย แปด หลัก รอสักครู่ ระบบจะส่งรหัส โอ ที พี ทาง เอส เอ็ม เอส เมื่อได้รับรหัสแล้วป้อนรหัส โอ ที พี เพื่อยืนยันการลงทะเบียน ทำการตั้งรหัสพิน สอง ครั้ง เพื่อความปลอดภัยในการเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน รอสักครู่ และสามารถเข้าใช้งานแอปพลิเคชันได้เลย